สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่อำเภอศรีรัตนะ เดี๋ยวผมพาชมสวนของน้องคนหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ก็โอเค ชมกันเลยนะครับ โอ้สวน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าที่นี่ที่ไหนนะ
เอ่อตรงนี้ก็ห่างจากตัวอำเภอศรีรัตนะประมาณหนึ่งกิโล
เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่อะครับ ตอนนี้กี่ไร่กี่งาน
รวมที่นาด้วยนะครับนู่นถึงนู่นหกไร่
รวมที่นาตรงนั้นด้วย หกไร่ใช่ไหมครับ มีบ่อบ่อปลาด้วย บ่อปลานี่มีปลาไหมครับ
มีมีครับมี
เป็นปลา
ปลานิลปลาช่อนปลาตะเพียน
ปลานิลปลาช่อนปลาตะเพียน
ตอนนี้ยังปลูกหมากยังไม่เต็มครับโครงการจะ ปลูกอ้อมให้หมดนี่เลย
คือเป้าหมายว่าจะปลูกหมากใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็นู่นปลูกในเขตแดนอ้อมไว้หมดเลยเป็นป่าหมากเลย
อ๋อนี่คือต้นหมากแล้วนี่
ครับ
นี่นี่เดี๋ยวไปดูต้นหมากครับ ต้นหมากต้น ต้นเนี้ยมีอายุกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสองปีครับ
สองปี ได้ผลผลิตหรือยังครับสองปี
ยังยังครับยัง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 
ยังเนาะ
ปลูกหมากนี่ดีครับเวลาเขามาเก็บเขาก็มาเก็บเองขึ้นเองทุกอย่างเลยรอรับเงินอย่างเดียวปลูกมะนาวต้องฉีดยาตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม คือปลูกง่าย
ใช่ครับปลูกแล้วทิ้งเลย
ปลูกเดี๋ยวปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งเป็น
ปล่อยเลย ใช่ครับ
ก็รดน้ำกันตามไอ้น้ำธรรมชาติ
ครับพอมันโตก็ปล่อยเลย
น้ำฝนน้ำอะไรเนี่ยเนาะ
เวลาคนมาซื้อเขาก็เก็บเองทุกอย่างเราไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อ ก็คือให้เขามาเก็บเองได้
อ่าเก็บ สดก็ได้แห้งก็ขายได้
ครับ
มาก็ดีดีกว่ามะนาวตอนผมปลูกแต่ก่อน
อืม มีต้นน้องเขาสวนน้องเขาก็จะมี
โตขุดเลย
มะเขือด้วยนะ
นู่นโตขุด
คือแผนการว่าจะโอ้ตรงนั้นก็มีใช่ไหมเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่กันแล้วก็รอบรอบรอบนี้เลย
นั่นคือต้นหมากเหมือนกันซุ้มนั้นน่ะตรงดงดงต้นหมากเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นที่เราถึงนู้นไหมถึงวัวนั่นไหม
ถึงถึงโอ้ยไม่ไม่ถึงครับนี่เห็นบ่นะข้างหน้าตรงนั้น
อ๋อคันนาตรงตรงนั้น
ตรงน่ะไปนะต้นต้นไม้เล็กๆนะ
อ๋อ
ที่ยังไม่ปลูกข้าวเนี่ยใช่หมดเลยนะ
อ๋อนี่คือของเราหมดใช่ไหมครับ
ครับถึงไม่แน่ จะไม่ทำนาอาจจะทำเป็นนู่นเป็นนี่ไปอาจจะทำเหมือนอะไรนะ
โคกหนองนา
เออไอ้กาแฟกาแฟกาแฟนะ
เกษตร กากาแฟคาเฟ่นั่นเหรอ
เออ
อ๋อเป้าหมายคือจะจะนาข้าวจะไม่ทำแล้ว
นั่นแหละอนาคตนะ ไม่ทำแล้วอาจจะเหลือไว้อยู่นิดหน่อยไว้ไว้ให้เขาดู
จะถมที่จะเหลือไว้นิดนึง ก็คือจะเปลี่ยน จะจะชอบแบบแนวเป็นคาเฟ่
ครับ
มีขายกาแฟด้วยแล้วก็ปลูก
อ่าประมาณนั้น
ปลูกพืชผักผสมผสานใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ย บ่อปลาก็เป็นทางยาวเนาะ
ยังได้ได้ขุดใหม่ลอกใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิม
ลึกกี่เมตรครับบ่อปลาเนี่ย
ตัวนี้สามเมตร
สามเมตร
ตัวบ่อตัวนี้น่าจะ สามสิบปีได้แล้วครับ
สามสิบปี
ครับ
ก็คือที่ที่ตรงนี้ที่สวนที่นาตรงนี้ก็เป็นที่มูลมัง
ครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ซื้อเองเป็นซื้อเป็นที่ของพ่อแม่เราเนาะมันโตแล้ว
ครับมันเป็น และดินตัวนี้เป็นดินเหนียวปลูกยากครับเลยต้องอาศัยน้ำตลอดถ้าไม่รดน้ำมันไม่ขึ้นที่จริงอ่ะมันต้องโตกว่านี้ถ้าเกิดเป็นดินธรรมดา
ครับ
มันดินจากบ่อน้ำเป็นดินเหนียวเวลาหน้าแล้งมามันแข็งมากปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันถ้าหน้าแล้งมันจะเหมือน ปูนเลยเหมือนปูนซีเมนต์
มันแข็งไปเลย
แข็งครับมันจะปลูกพืชไม่ได้ ต้องรดน้ำบ่อยๆดินธรรมดาเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้แล้ว
อืม
เราก็ต้องมาขุดหลุมแล้วเอาดินจาก ดินนามาผสมลงไปในบ่อใหม่เพื่อจะปลูกให้มันให้รากมันออกมาได้
ครับ อืม
ไม่งั้นปลูกไม่ขึ้น
ก็คือเดี๋ยวอนาคตจะวางแผนว่าจะปลูกต้นหมากอยู่
ครับ
แล้วก็ทำเป็นคาเฟ่เป็นอะไร
อย่างน้อยทำตั้งแต่สมัย ปลูกมะนาวว่าจะมาอยู่นี่เลยไม่ได้อยู่
อ๋อมีเถียงน้อยน่ารัก
ตัวนี้น่าจะห้าหกปีแล้วปลูกไว้
ครับ ทำเลตรงนี้ดีนะเพราะมันถนนศรีรัตนะไปเมืองศรีสะเกษนะครับ ห่างจากตรงถนนใหญ่มาประมาณน่าจะสองโลได้ บ่ขายบ่
เก็บไว้ เก็บไว้มันเป็นถนน
<laughs>
เผื่ออนาคตเป็นอู่ซ่อมรถก็ได้ย้ายจากตรงนั้นย้ายย้ายจากถนนใหญ่มานี่
เออ ครับ
มาที่ตัวเองไม่ต้องเช่า
โอเคน้องพามาชมสวนเล็กๆนะครับ ก็อนาคตก็จะปลูกต้นหมาก นะครับปลูกง่ายเกษตรผสมผสานแล้วก็ทำเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟเล็กๆเนาะ ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สั้นๆนะครับขอบคุณครับ